ความมืดมิดปกคลุมทั่วทั้งห้อง มีเพียงแสงสลัวจากโคมไฟโบราณส่องกระทบผนังหินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงปริศนาที่วงเวียนอยู่ในหัวฉัน ไม่หยุดหย่อน มันเป็นเสียงเสียงที่ขอความช่วยเหลือ ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ฉันนักถอดรหัส ได้รับมอบหมายให้ไขปริศนาของเสียงนี้ มันถูกบันทึกไว้ในเทปคาสเซ็ตเก่าๆ พร้อมกับข้อความปริศนาที่เขียนด้วยตัวอักษรโบราณ เป้าหมายของฉันคือการหาต้นตอของเสียง และช่วยเหลือผู้ส่งสารก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าฉันพยายามถอดรหัสตัวอักษรทีละตัว ความกดดันถาโถมเข้ามาทุกขณะชีวิตของใครบางคนกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ในที่สุดฉันก็ถอดรหัสข้อความสุดท้ายได้ มันคือพิกัดสถานที่และเวลาเหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมง ฉันรีบรุดไปยังสถานที่ที่ระบุเป็นบ้านร้างกลางป่าเสียงกระซิบในเทปดังก้องขึ้นอีกครั้งใกล้เข้ามาแล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวบ้านฉันเปิดประตูเข้าไปภาพเบื้องหน้าทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ หญิงสาวถูกมัดติดกับเก้าอี้ปากถูกปิดด้วยผ้าเธอตัวสั่น ด้วยความหวาดกลัวฉันรีบเข้าไปช่วยเหลือ และทันใดนั้นเองฉันก็เข้าใจที่มาของเสียงปริศนามันไม่ใช่เสียงขอความช่วยเหลือ แต่มันคือเสียงคำเตือน สายเกินไปแล้ว